สร้างเมืองเชียงใหม่โดยพญามังรายมหาราชครูถามนักเรียนว่าอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราชอยู่ที่ไหนในเมืองเชียงใหม่เขาเนี่ย อยู่ที่ อ่าสามกษัตริย์ลูก อ่าเพิ่นสร้างไว้เป็นพระบรมราชานุสรณ์ว่าเพิ่นได้สร้างเมืองเชียงใหม่ไว้ยุคยุคยุคนั้นรุ่งเรืองมาก
เมืองของเฮาจะได้พ่องอายืนต่อหน้าเพื่อนนี่เนาะ ถ้าแม่ยิงลูกหันก็เจ้าแม่ยิงคนเมืองผมยาวก็ผมสั้นลูก ผมยาวถ้าหันหูปีออมลูกสาวของครูลำพัดนะยาวขนาดเลยนะเคยออกทีวีจนเปิ้นว่าเดี๋ยวแม่ยิงที่รักษาผมยาวแล้วก็ผมงามนุ่มสวยสลวยสวยนะเจ้าเปิ้นก็เอามามวยผมไว้คนตะก่อน เปิ้นคือพี่น้องเจ้าไทย อ่ะเราอุ้มพร้อมกันเจ้าไทยเขิน ไทยเขินบ่ใจเขินอายนะเขินนี่หมายถึงเครื่องที่เปิ้นทำเนี่ยนี่คือเครื่องเขินพี่น้องชาวไทยเขินเนี่ยเปิ้นเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องงานศิลปะดังนั้นเปิ้นจึงฮ้องว่าเครื่องเขินตามชื่อของพี่น้องชาวไทยเขินนะเจ้าอ่ะป้าใจกลับไว้กันลูกนะคนเขินเนี่ยคนไทยเขินเนี่ยเปิ้นก็จะมีผ้าปันหัวนะเจ้า
นักเรียนแมปให้หมอกพอดีหมอกให้มันอยู่มั่นนะครับแล้วก็เอาใส่ห้างใส่ลูก
วัฒนธรรมทางบ้านทางเมืองนอกครับทางฝรั่งก็ดีนะครับตอนนี้ มันมาเข้ามาสู่บ้านเรานักนะครับ มาทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่บ่ค่อยดีสิ่งที่บ่ค่อยดีนี่ ละอ่อนจะเรียนรู้ได้ง่ายกว่าสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมมาหันวันนี้นะผมยังบ่คิดว่าผมก็อยู่คนเชียงใหม่กำลังมาหันวันนี้นะครับเนี่ยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับละอ่อนนะครับบางสิ่งบางอย่างนี่ที่มาหันเนี่ยนะครับ คิดว่าบ้านเขาคงบ่มีละ นะครับ
ไอ้ไอ้นี่ยังทำให้ใส่ใส่ ใส่เข็มขัดด้วยนี่ ฮะ ไอ้เนี่ยใส่ ขัดตัว นั้นได้ใส่ก็ ฮะตอนนี้ไม่เข็มขัด
แต่งเนี่ยโอ้งามแต่แต่อันนี้เป็นห้องว่าดอกหมากนะเจ้าเดี๋ยวแม่อุ้ยเปิ้นจะค่อยๆสอนให้นะเจ้าดอกหมากเห็นก่อนที่คุณครูกำเนี่ยแต่ว่าน้องไม่ได้แปลงนะวันนี้วันนี้ปี้ปี้มาเนี่ยปี้ปี้บ้านป่าเศร้าเลยได้แปลงดอกหมากเลยนะเจ้า เจ้าเดี๋ยวพอสานป่าโอ้สานป่านี่แกว่งแล้วหน่อเก่งแล้วหน่อเดี๋ยวมาลองแปลงดอกหมากพ่องล้อนะเจ้า เจ้า โอ้นี่เหรอเนี่ยคนนี้คนนี้แปลงได้แล้วเหรอเนี่ย นี่ต่างๆนี่เพิ่น ใช้หมาก มาสวย ต้นหมากนะคะ
เอาไว้ตั้งหลังตัวไม้อย่างตั้งหน้า
การเรียนรู้ในวันนี้เป็นบรรยากาศการเรียนแบบคนเมืองล้านนาในสมัยแต่ก่อนเลยนะเจ้าที่พ่ออุ้ยแม่มอนเปิ้นสอนลูกสอนหลานที่บ้านภูมิปัญญานี่เปิ้นก็ถ่ายทอดกันมา
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอามาใกล้ๆเรามาจูไอ้เลยแล้วก็
พรเทพมาจ้างอ่ะ <laughs> หันกึด แต่เจ้าเนี่ย
เรียนรู้เรียนรู้ไปโดยว่าในกาดโอ้เปิ้นมาเปี้ยมาซ้ามาวางจะได้เปิ้นใจอะหยังมาแปลงต่ ของกินให้เฮาและมันเป็นธรรมชาติดีต่อร่างกายเราจะได้ ของเล่นแล้วเนี่ยตอนบ่ายเราจะได้แปลงโกงแบบเหลี่ยมนะลูกโกงแบบเหลี่ยมนี้งามแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะในประเพณีวันลอยกระทงวันยี่เป็งเนี่ยนะเจ้าคนเมืองเฮาถ้าเปิดมีเทศกาลยี่เป็งเปิ้นก็จะตามโคมเพื่อเป็นพุทธบูชาวันนี้โคมที่เราแปลงคุณครูจะเอาปิ๊กไปบ้านเลยเลยประมาณบ่ายสองโมงปลายนะเจ้าเพราะนั้นตอนที่แปลงอ่าช่วงแปลงโกงนี่มีสมาธิหน่อยนะเจ้าบ่ถ้าอู้บ่ถ้าเล่นกันนะเจ้าถ้าเขาอู้เขาเล่นนะมันบัดแล้วสักเตือนะเจ้าแล้วก็ถ้าตอนที่เรียนกับครูเทพก็คือใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราไปได้สุดๆเลยนะเจ้าครูเทพก็จะสอนให้เราใช้วิธีการสร้างสรรค์วาดรูปงามๆเอามาแปลงของเล่นจะได้ม่วนแต๊ๆเลยนะเจ้าคุณครูเทพนี่เปิ้นไปสอนเมืองนอกเมืองนาคนฝรั่งมันอุ้ยบอกขอให้เปิ้นไปสอนจ้างเป็นแสนเป็นล้านแต่บางเทื่อเปิ้นยังบ่ไปเลยเปิ้นฮักเจียงใหม่เปิ้นอยากจะสอนให้ละออนเจียงใหม่นะเจ้า
ยิกยิกเหรอ โอ้โหทำตุ๊กตาขายไม่ซ้ำกันเลยนะเนี่ย ทำหน้ากากมาโรงเรียนทำหน้ากากวันเด็กวันปีใหม่ได้หมดเลยเอาอีกแล้วแอนแอนแอนกลมกลมลูกตาสองลูกตาจมูกปากหูหูหนึ่งสอง ดึงผมขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปมัดมัดกลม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 อัลลาอัลลา อัลลา โอ้หนุกจังเลย ครูสนุกคนเดียวครูใส่แก้มสีชมพูหน่อยก็ยังได้เลยโอ้โหน่ารักจังเลยเด็กคนนี้ แหม อะไรจะง่ายกันต้องสนุกกันลูกวาดรูปต้องสนุกวาดรูปในโลกเลขศูนย์นะไม่ต้องลบห้ามลบ เลขศูนย์ลูก เออ สวยมากลูกนี้ดีมากดี ไม่ต้องมองแล้วตัวบอตัวยูตรงกลางตัวบอตรงขอน จุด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 
เสือแน่เนี่ย นี่เหรอ นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวตีลูก
ต้องปิดก่อน
บ้านล้านนา ชุดการแต่งตัวของ หมู่บ้าน ของคนเจียงใหม่เจ้า แล้วก็การกินการอยู่ของ คนล้านนา